ใครร้องได้ไหมครับผมร้องไม่เป็นตรงนี้ ผมร้องไม่เป็นด้วยเพลงนี้ร้องไม่เป็นนะ
โจรสลัดโจรสลัด
โจสลัด
ปลา
ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด
สลิดปลาสลิดปลาสลิด ปลาสลัดน้าสลัดน้าสลัด ก้นสะบัดก้นสะบัดก้นสะบัด
ก้นสะบัดก้นสะบัด
หูกระดิกหูกระดิก
อ่ะ เดี๋ยวนะครับตอนนี้คุณครูต้องเคลียร์เพลงก่อนแล้ว
งั้นขอเปลี่ยนเพลงใหม่ค่ะ อันนี้ลึกซึ้งไก่ย่างแม็กทิกนะคะสามสี่
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างไม่ติดละ
ไก่ย่างแม็กทิก
ย่างมา ย่างไงได้ไงฮะ
ไก่ย่างแม็กทิก
ยังไง
น้องโบรักสีดำใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้แล้วกันไก่ย่างหมอลำง่ายๆ
ไก่ย่างของเราเอาดีๆเหมือนแม่ตะกี้นี่ครับ
ไม่ใช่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 อันนี้ไม่แปลกอันนี้ไม่แปลก โอ้ตายแล้วคุณอุบาทแล้ว
ไก่ย่างหมอลำไก่ย่างแมทริกไก่ย่างไงนะครับเมื่อกี้นี้ ไก่ย่างพิการ ผมว่าเอาสักเพลงให้พี่ได้ก่อนตอนนี้
อันนี้ได้อันนี้ได้ชัวร์นี่ขอไก่ย่างหมอลำก่อนอ่ะไก่ย่างหมอลำไก่
โอเค ไก่ย่างหมอลำ
มันร้องโบลักสีดำ
อ๋อโบลักสีดำ
มันร้องโบลักสีดำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อป้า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 
ลงต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำ เตี้ยลงเด้อ ไก่ตัวนี้อินเทรนด์ด้วยครับไก่โบลักสีดำ มา
พี่เจอได้ใจมาก
เจอได้ใจมากเหรอครับ ตอนป้าป้ายังไงครับ
ขอเชิญน้องแถวนี้เลยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวบังกล้องอันนี้ตรงนี้ไหมมาตรงนี้เลยไหมมาเล่นคู่รอเลยไหมมาเลยมาเลยพี่อ้อยมา
ขอนี้แล้วกันขอโทษนะคะขอเชิญบนเวทีดีกว่ามันจะได้อารมณ์มาก
บนเวทีเลย บนเวทีเลยไหมมาเต้นกับเราเลยป่ะมา
เชิญค่ะเชิญบนเวทีค่ะ
ร้องให้รอด้วยนะอ่ะ
น้องขาระวังระวังคานปูนนะลูกนะเดี๋ยวคานปูนมันจะร้าวนะคะ
มา อ่ะ ร้องให้รอด้วยนะร้องให้รอด้วยนะ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
คะ
ร้องให้รอนะครับ
พี่คะ หนูรู้ว่าพี่มีความสามารถเรียก
ขอเชิญนะคะแฟนคลับหลอนน่ารักที่สุดเลยขอเชิญนะแม่เหมียวขอเชิญค่ะ
วันนี้ทุกคนเรียบร้อยกันมากเลย
แม่เหมียวขอเชิญค่ะ
อายุเกินเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะน้าแอดค่ะน้าแอดขอความร่วมมือด้วยนะคะเพื่อรอนนะคะไม่ใช่เพื่อใคร
อายุเกิน
นะคะขอเชิญค่ะขอเชิญด้วยนะคะ
มา
พี่จิ๋มคะขอเชิญค่ะ
เชิญไหมครับ
ค่ะเพื่อรอนคนเดียวเพื่อรอนคนเดียวเร็วเราช่วยกันเร็วน้องจะได้กินข้าว
ใครรู้ตัวอายุน้อยขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุ
เดี๋ยวนะ
คือของเราเขาอยากเป็นผู้สูงอายุ
เจนนี่เจนนี่คะเจนนี่จ๋า เพื่อพี่เพื่อพี่และเพื่อรอน
มา
ไม่ยอมขึ้นเลย
อ่ะเอาเป็นว่าเราเริ่มเลยดีกว่าครับผมร้องให้ด้วยนะร้องให้ร้องด้วยนะมา ปรบมือปรบมือ
มือให้หน่อยนะคะ เมื่อกี้หลังจากที่หน้าแตกแล้วเรากลับมาใหม่นะคะเรากู้หน้านะคะรอบนี้นะคะพี่ๆคะช่วยหน่อยนะคะจัดเต็มนะคะ
มา ได้ครับผม ร้องเลยครับร้องให้เลย
ตัวอย่างเต้นหน้าด้วยนะคะ
ไก่ย่างหมอลำค่ะ
ค่ะ
3 4
ไก่ย่างหมอลำ
ไก่ย่างหมอลำมันล้อโบราสีดำมันล้อโบราสีดำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อป้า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 
ไก่ย่างหมอ
หมอลำรอบสองหมอลำมันล้อโบราสีดำมันล้อโบราสีดำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำอ่ะเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงต่ำต่ำ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ อ้าว โอ้ โอ้โห
น้อง น้องข้างหน้าร้องไห้เลยทีเดียว ตกใจ
น้องตกใจทำอะไรกันเนี่ย
โอเค
เกมของเราก็จบลงด้วยดีนะคะ
ครับ
โอ้ฮามาก ค่ะช่วงต่อไปนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคุณรอนให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะ
ได้ครับ
ตรงไหนดีเอ่ย
ได้ครับ
ด้านนู้นนะคะเดี๋ยวขอตัวคุณรอนไปด้านนู้นนะคะ ค่ะ